สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินก็จะมีชาวราศีพฤษภราศีกันย์ราศีมังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะอาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดพื้นดวงให้กับชาวธาตุดินก่อนนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะถ้ายังไงนะคะอาจารย์ก็ขอกำลังใจนะช่วยกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ พลังงานไพ่นะคะของ ชาวธาตุดิน ท่านได้ไพ่ราชินีเหรียญ10 เหรียญว้าวไพ่สวยมากอ่ะ สี่ไม้เท้า ไพ่ดีวิล3 ดาบ9 เหรียญ10 Wheel of Fortune 1 ดาบ ไพ่เดทหมายเลข13แล้วก็หมายเลข7เหรียญค่ะ พื้นดวงความรักสถานการณ์ของชาวธาตุดินนะคะที่เป็นประเด็นปัญหาก็จะมีไพ่3ดาบ ดีวิลนี่แหละค่ะ2ใบเนี้ยแล้วก็ไพ่เดทแต่ไพ่เดทไม่ถึงขั้นเสียนะแปลว่าการจบปัญหานะไพ่ใบนี้เพราะขยายด้วยไพ่ที่ดีอยู่นะคะอาจารย์มองว่า2ใบนี้น่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินนะไพ่3ดาบเนี่ยเจอปัญหา ความรักเจ็บปวดทรมานใจนะคะ ไพ่ดีวิล อาจจะเหมือนกับรักไม่ชัดเจนรักซ้อนรักสามเศร้า นะคะถ้าเป็นกรณีที่ชาวธาตุดินมีความผูกพันกันมานานมันก็อาจจะแปลในแง่ของคนรักของท่านเนี่ยไพ่ดีวิลอยู่ตำแหน่งปัตตนิคู่ครองภพนี้คือภพปัตตนินะแล้วมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ว่าคนของชาวธาตุดินเหมือนทำเรื่องนอกลู่นอกทาง คบซ้อนนั่นแหละค่ะไป คบหาหรือคุยกับใครบางคนแล้วตอนนี้เหมือนเขาก็นั่งสำนึกผิดนะเหมือนเขาจะบอกคุณอยู่ว่าเขาจบ ไพ่เดทเขาตัดสินใจจบกับคนนั้นแล้วกลับมาหาคุณนะเขากลับมาหาคุณแต่ตัวชาวธาตุดินเองนั่นแหละที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยจะแน่ใจนะคะไม่ค่อยจะแน่ใจว่ากลับมาเนี่ย มั่นคงยังมั่นคง หรือจะยังกลับไปประพฤติปฏิบัติแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณคลางแคงใจอาจารย์มองที่ไพ่ หมายเลข9อะค่ะเหมือนลักษณะคนปีนภูเขา ยอดเขาเอเวอเรสต์ก็ได้ <laughs> ขึ้นไปถึงยอดละแล้วก็มีเหรียญวางอยู่ นะคะมันเหมือนกับ ไพ่ใบนี้จะสื่อถึงจะพยายามมากพอที่จะไขว่คว้า เอาสิ่งนี้ไว้ได้ไหมคุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ จะเห็นความสำคัญคุณพอที่จะปีนมาถึงยอดแล้วหยิบเอาเหรียญนี้ไหม เปรียบเหมือนคุณเป็นเหรียญที่สำคัญอยู่นี่ที่เขาเห็นอยู่เนี่ย เขามีความพยายามพอที่จะรักษาความรัก รักษาคุณแล้วก็มาถึงจุดที่พวกคุณเคยฝันร่วมกันอะไรไว้ก็ได้นะอาจารย์มองเขาอาจจะเคยบอกรักคุณมากมายว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดแต่แล้วเขาก็ เขาเรียกว่าทำลายความ สัมพันธ์ที่ดีงามอันนั้นไป นะคะและตอนนี้เหมือนเขาเองก็สำนึกผิดก็อยากจะมาปรับความเข้าใจนะอยากที่จะมาขอโอกาสนะไพ่7เหรียญ4ไม้เท้านะคะอาจารย์เลยมองว่าคุณยังคลางแคงอยู่มาดูต่อเลยว่าชาวธาตุดินน่ะตกลงจะให้โอกาสคนคนนี้ไหม ถ้าเขากลับมาขอ ความรักความ สัมพันธ์ไปต่อกับคุณเนี่ยคุณจะให้โอกาสเขาหรือว่าคุณจะทำยังไงเรามาเปิดใจชาวธาตุดินแล้วนะคะ ชาวธาตุดินคุณจะทำยังไง ห้าไม้เท้าเหมือนคุณ <laughs> คุณยังโกรธยังเจ็บปวดกับ จริงๆคุณยังไม่ลืมอะไรสิ สิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บคุณยังไม่ลืม5เหรียญ แต่คุณก็ยังรักเขาไพ่เอ็มเพสเป็นไพ่สวมกอดของคนสองคน นะคะต่อให้จะเป็นไพ่ที่ เจ็บปวด ที่อีกฝ่ายหนึ่งทำผิดแล้วเราเห็นเหตุการณ์อะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะเหมือนคุณก็ ยังไม่แน่ใจอะนะคะแต่คุณก็ยังรักเขาอยู่ไพ่8ดาบแต่คุณก็หลอนน่ะมันหวาดกลัวในใจแล้วล่ะ5ดาบถูกทำร้ายจิตใจนะคะ8ดาบเหมือนถูกกักขังเหมือนหัวใจของคุณมันแตกสลายอ่ะไพ่7ถ้วยความฝันมันพังทลาย ไปต่อหน้าต่อตาคุณน่ะนะ เนี่ย ก็ยังนั่งหันหลังให้กันอยู่อะไรประมาณนี้นะ คุณกำลังคุ้นคิดแหละขออีใบว่าคุณจะเอายังไง2ดาบคุณน่าจะต้องการการกระทำที่มันชัดเจนไปเลยนะคะ ไพ่ Judgment ถ้าเขาชัดเจนและให้คำมั่นสัญญา นะคะเนี่ยเหมือนมาคุกเข่าต่อหน้าเลยเนี่ย อาจารย์มองนะถ้าเขาแสดงขนาดนั้นนะไพ่12หมายเลข12 The Hangman ความรักความ มั่นคงถ้าเขาแสดงความจริงใจแสดงความจริงใจนะไพ่ The Emperor อาจารย์มองว่าเหมือนคุณรับเงื่อนไขนั้นละ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่การสวามิภักดิ์คล้ายๆกับเมื่อกี้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อาจารย์จำไม่ได้ละ นะคะไพ่เนี้ยคล้ายๆกันนะมุมมองนี่แหละค่ะสิ่งที่ชาวธาตุดินต้องการคือจะต้องมาขอโทษแบบนี้เลย แล้วคุณถึงจะให้อภัยนี่แหละคุณก็ยังใจอ่อนอยู่ดีนะอาจารย์มองประมาณนี้ก็ดูนะ ว่าในเมื่อเขาก็ บอกคุณแบบนี้หรือคุณก็มีความรู้สึกอย่างนี้ก็ลองดูไพ่ก็แนะนำได้ประมาณนี้ว่าเขาจะทำแบบนี้กับคุณนะถ้าใครที่มีเรื่องราวที่ตรงกับเหตุการณ์ก็เอาไปปรับใช้ กับชีวิตคุณได้นะคะโอเคค่ะเรามาดูดวงคนโสดค่ะ คนโสดชาวธาตุดินนะคะ คุณได้ไพ่ The Star Judgment The Hermit 10 เหรียญ 6 ดาบ Star เนี่ยเป็นไพ่ดาวค้างฟ้านะนั่งอยู่ เหมือนเป็นลักษณะ background ด้านหลังเป็นดวงดาวเพราะฉะนั้นอาจารย์มองคนโสดตอนนี้คุณก็น่าจะ สุขสมหวังอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คุณอยู่ของคุณได้แหละนะคุณโสดคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วคุณก็น่าจะเข้าใจสิ่งที่ผ่านมา ไพ่10 เหรียญเนี่ยความแตกแยกเห็นไหมคะ เป็นภาพ Family แต่มีส่วนเกินนั่งอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเจอมา The Hermit คุณเหมือนให้อภัยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคุณทำใจได้แล้วอ่ะคุณนิ่งๆเฉยๆกับในอดีต นะคะที่มันจบไปแล้ว คุณกลับมารักตัวเองแล้วนะคะไพ่ Star ไพ่6ดาบคุณก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินความเติบโตความก้าวหน้าหรือถ้ามีใครที่จะเข้ามาเหมือนคุณก็ยังไม่ได้ว่าปิดใจคนโสดคุณก็พร้อมที่จะเปิดตัว แต่อาจจะต้องศึกษานานหน่อยหมายเลข6ประมาณนั้นนะคะโอเคแล้วเดือนนี้จะมีคนเข้ามาจริงๆไหม เดือนพฤศจิกายนคนโสดชาวธาตุดินคุณจะเจอใครเข้ามา มอบความรักให้คุณไหมขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เอามอบแน่นอนเลยถ้วยในมือเนี่ยเธอยืนถือถ้วยอยู่หนึ่งดาบคือการเริ่มต้นเลย นะ มีใครบางคนจะเปิดใจ Page of Pentacles เป็นภาพหญิงสาวกำลังเปิดผ้าม่าน เปิดประตูก็ได้ การเปิดใจจะต้องมีคนหยิบถ้วยหยิบยื่นความรักการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเปิดใจกับคุณ เกิดขึ้นนะThe Emperor แล้วก็สองดาบเป็นคนมีชื่อเสียงอำนาจบารมี อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือ เจ้าของธุรกิจ ไม่ว่าจะในประเทศก็ได้ต่างประเทศก็ได้แต่น่าจะเป็นรักต่างวัยนะคะขยายด้วยสองดาบก็เป็นไพ่เด็กด้วยนะ คนที่จะเข้ามาแต่คนนี้เขาจะเหมือนกับเด็กถือเหรียญ support ดูแลคุณให้ความจริงใจกับคุณนะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมชาวราศีเมษเข้ามาก็ได้ที่ชาวธาตุดินจะเจอนะคะหรือแม้กระทั่งเจอชาวธาตุดินด้วยกันก็ได้ด้วยเหมือนกันมีไพ่ Page Pentacles ขึ้นมานะคะโอเคเจอแล้วพวกคุณสมหวังกันไหม ได้เปิดใจได้แบบมีคนรักอ่ะคนคุยได้ไม่เหงาไหมในเดือนพฤศจิกาคน โสดชาวธาตุดิน คุณจะได้คนคุยแล้วไม่เหงาไหม เหมือนคุณก็ยังคิดเยอะอยู่อ่ะ อาจารย์ขอขยายเพิ่มนะ เป็นที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะไพ่10ดาบกับ3เหรียญมีคนเข้าหามีคนอยากที่จะเรียนรู้อยากศึกษาคุณ แต่คุณ ปฏิเสธค่ะไพ่10ไม้มันเป็นรูปลักษณะผู้หญิงถือไม้เท้าเดินจากไปแล้วของที่อยู่ในมือเธอกำอยู่นั้นอาจจะเป็นไพ่หรือเป็นอะไรก็ได้แต่ในภาพเป็นรูปไพ่นะอาจจะแปลว่าสิ่งอื่นก็ได้เธอโยนมันลงเธอ โปรยมันลงพื้นน่ะ มันแปลว่าคุณไม่ได้อาจารย์นึงบอกภาพรวมน่าจะแปลว่าคุณอยู่กับตัวเองอ่ะคุณไม่ได้เปิดใจนั่นเองนะคะคนโสด คนเข้ามาแต่อาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้คุณก็เลยไม่เปิดใจในเดือนนี้นะคะอาจารย์มองประมาณนี้ชาวธาตุดินโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ